ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact วันนี้จะมาอยู่กันใน
元気がないの？私が作った スパイシードリンク飲んでみて。
part ที่สิบห้า แล้ว วันนี้ผมจะไปปลดล็อกเสาเก้าเสาในเมืองดิน
シャキッとするよ。
เอ้ยในเมืองหินนั่นแหละ การที่จะปลดล็อกได้นั้น เดี๋ยวเราต้อง warp ไปที่ที่มีเสาก่อนละกันนะ ให้เรา warp มาที่จุดใกล้ๆเหรอ อ่า จุดนี้ใกล้สุด ซึ่งการที่เราจะปลดล็อกได้นั้นอ่ะ เราจะต้องมีหินแห่งความทรงจำเก้าชิ้น ก็คือเราอัพเสาหินหนึ่งเวล เท่ากับหินแห่งความทรงจำหนึ่งชิ้น เราต้องอัพสิบเวล เท่ากับเราถึงจะได้เก้าชิ้น ไม่รวมเวลหนึ่งนะ อืม ก็เก็บของสักการะธาตุหินให้ครบ ซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ปักๆอยู่เป็นแบบเหมือนมีแร่ ember นะ สีส้มๆ ก่อนอื่นเลยอ่ะ ให้ ให้เราไปที่ใจกลางตรงนี้ก่อน เพื่อไปรับ quest อันนี้ผมก็รีบมาปลดล็อกนะ เพราะว่าจริงๆก็อยากปลดล็อกหลังแหละ กลัวว่าแบบขึ้นโลกสี่ไปแล้วอ่ะ จะสู้ monster ไม่ได้มันโหดเกินอะไรอย่างงี้ไง นกตายละ อ้าไปด้านหน้า สงครามทั้งหลายในโลกมนุษย์เนี่ย เกิดจากความปรารถนาทั้งเก้าของจิตใจมนุษย์ เสาทั้งเก้าต้นเนี่ย ถูกตั้งขึ้นเพื่อสร้างความสงบสุข และหวังว่ามนุษย์อ่ะจะต้องไม่ต่อสู้ห้ำหั่นกันอีกต่อไป เสาสันติทั้งเก้าเนี่ย พอเรามาคุยปุ๊บเราจะได้ quest ใช่ไหม การปลดล็อกเสาก็ง่ายๆ ขอแค่มีหินในความทรงจำก็พอ เดี๋ยวผมจะใช้เวนติขึ้นไปปลดล็อก เนี่ย มันจะแบบเป็นรูปคล้ายๆเหมือนรูปหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดใส่หินเข้าไป flashback light ยืนยันการใช้หินความทรงจำเสาต้นแรก ล็อกแล้ว ประตูยังไม่คลาย โอเค เวลาปลดล็อกเสาเนี่ยเราก็จะได้กล่องมาหนึ่งใบด้วยนะ ต่อเสาหนึ่งต้น ถ้ามีเก้าเสาก็ต้องเก้ากล่องสินะ
走るより飛ぶ方が早いよ。
มาดูอ่า อยู่นี่ ฝั่งนี้
一緒に遊ぼうよ。
และนี่ก็คือเสาต้นที่สอง อุ้ย monster เกิด เวรกรรม เอ่อ ผมจะเริ่มปลดล็อกตั้งแต่ทางนี้แล้วกัน บาบาร่า ฮิวให้น้องฟิตหน่อย ไม่น่าขึ้นได้แฮะ ต้องเปลี่ยนเป็นเวนติ โอเค ทะลุมา
よいしょ。よいしょ。
เสาต้นที่สาม ไม่มี monster นะ โอเค เราขอดูฝั่งนี้ก่อน เราปลดล็อกหมดแล้วใช่ไหม สามเสา มีผีอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวผมเริ่มจากทางขวานี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาส่งผีแป๊บหนึ่ง ซึ่งเสาต้นนี้เหรอ อ่ะ อยู่ฝั่งนี้นี่เอง เสาต้นที่ ที่สี่ เออ กระเด็นตกเหวนะเวนติ เสาต้นนี้ดูเหมือนหักแฮะ เราจะวนไปเลยนะ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะวนมา หก แปด เสาต้นที่เก้า เอาอยู่ โอเค ผมจะวนมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวขอทำลายหินตรงนี้ก่อนแล้วกัน ติดอีกแล้ว มีเวนตินี่ก็สบายขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เสาต้นที่ห้า
みんなを守るからね。
เสาต้นนี้มีลมแฮะ
一緒に遊ぼうよ。
เสาต้นนี้คือเสาต้นที่หกความจริงถ้าเกิดคนที่ไม่มีเวนตินะ ให้เราขึ้นมาจากภูเขาด้านนี้วิ่งขึ้นมาแล้วก็บินมาเกาะเสาต้นนี้นะ เสาต้นที่หก ผมไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่งกับพวกเองนะ อันนี้คือเสาต้นที่ เจ็ด เอ้ย เวรกรรมแล้วไง ไป ผมไม่ยุ่งกับพวก พวกฮิริชู แก๊งฮิริชูผมจะไม่ยุ่งนะ ไป ไม่ไหวแล้วนะ อันนี้คือเสาต้นที่เจ็ด เพราะ เปิด เสาต้นที่แปด แล้ว ผมเหมือนจะขาดไปเสาหนึ่ง มาหาก่อน อีกเสาหนึ่งแค่อยู่ตรงนี้เอง ค่ายฮิริชูที่ผมเคยกำจัดไป เสาต้นที่แปด น้องฟีส เลือดเต็มยัง แล้วก็น้องอ่า เสี่ยวหลินอ่าเลือดเต็มแล้วต่อไปก็เป็นติ เสาต้นสุดท้ายแล้วสินะ ต้นที่เก้า อ่าประตูเปิดแล้ว โอเค จะได้หีบมาเก้ากล่อง แล้วพอเราเปิดเสาทั้งเก้าต้นเสร็จประตูก็จะเปิดออกมา ซึ่ง ก็ต้องเข้าไปในวิหารร้าง สำรวจโบราณสถานเหรอ อุ๊มีโกเลมอยู่หนึ่งตัว ก็มาดิครับ ขึ้นมา ขึ้นมา
山菜の名において。
เฮ้ยนึกว่าจะไม่น็อกซะแล้ว นั่นแหละ มอนเตอร์กำลังเสริมมาแล้ว บ้าเอ้ย เวรกรรมแล้วไง ทำลาย มอนเตอร์ ตรงนี้ให้เสร็จก่อน เฮ้ย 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 เออเนี่ย ทำไมอ่ะ คืออะไร ไข่คืออะไร ไข่คืออะไร โห ยิงไม่เข้าเลยเหรอ มากันนะ
元気出してよ。
เอ้ย ไม่ได้เข้า วางหมี วางหมี นั่นแหละ วางหมีสิ เออ นั่นเลย อุ๊ย ย้อนหลบได้อยู่ โอเค โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดตายโอเค โอเค อุ้ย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 เฮ้ยเกินไปนะบางทีอ่ะเฮ้ย คือเบอร์ มาอ้าว แก ทำไมพวกแกถึงเยอะอะไรขนาดนี้ไปรวมจุดเดียวกันไป เอ้ยเวนตีผม เข้ากระเป๋าก่อน ย้ายผม กินอาหารแล้วกันนะ แกจะไม่รอดกันทุกตัวเลย ไหนความเสียหายธาตุลม จัดไป แล้วก็ ไป ผมจัดเต็มแล้วนะผมไม่ อุ้ย บ้าเอ้ย ผมไม่นี่แล้วนะ ไม่มีความปราณีแล้วนะ ตื้อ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  เฮ้ยหลบสิครับ อีนั่นแหละ อุ้ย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 ไม่เอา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 ว้าว เมาส์ต้องไวใจต้องนิ่ง มา โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนตัวสินั่นแหละ อืออืออือโอเวอร์โหลดไปซะโอเวอร์โหลดโอเวอร์โหลด โคตรอึดอะมันอะ อึดไปไหนครับเนี่ย มา อุ้ยบ้าเอ้ย โอ้มันไม่โดนหนูด้วย เป็นตีผมไร้ประโยชน์ขึ้นมาทันที
黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。
โอเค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  โอเคโอเคโอเค ของพวกนี้ดอกก็ดีเหมือนกัน ฟาร์มของได้อยู่ อุ้ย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 แมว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  แมว
熱々でしょ。断罪の名におい。
ไม่โหลไปซะ
ありゃ、
อุ้ย
ペンが切れちゃ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย แรงขนาดนั้นเลยเหรอ หมดหลอดเลยนะ ไม่เป็นไรอาหารผมเยอะ ผมทำเตรียมมาอยู่แล้วอือไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีนะมาทำตอนโลกสามโลกสี่นี่ชิบหายอะเรามาทำจริง อุ้ยลบโอ้ยเต็มเต็มเลยอุ้ยไม่เอานะเยอะเกินไปแล้วนะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
私は、
เฮ้ย
もう一度降臨する。
ชิวะ ไม่นะ เกินไปแล้วเฮ้ยหลบหลบ ไป กดผิดจะกดหมายเลขสอง อุ้ยอุ้ยตายแน่ตายแน่อย่างนั้นอ่ะ ล่วงมาดิ ล่วงมา และ ไม่สนใจตุ่นข้างหลังแล้ว รอตัวนี้อย่างเดียว ขึ้นไป
足元に気をつけて。
ระวัง อุ้ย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  ล่วง ล่วงดิ ล่วงเอ้า เฮ้ยไม่ได้สูงไม่ได้สูงอู้อู้อู้ โอ้ยเวนติ
A few moments later.
อุ้ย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 อย่านะอย่านะ
ミュージック。
ในที่สุดผมก็ปราบโกเลมลงได้แล้ว เอาเป็นว่าผมตายไปเยอะมาก
元気出してよ。
คิวก่อนเลยเวนตีเนี่ย ผมขอสำรวจนี่แป๊บนึงนะ โอ้ มีสองกล่องเลย ดูสิ โบราณสถานที่แห่งเนี้ยบรรยากาศน่าขนลุกจังแต่ว่านี่น่าจะเป็นสุดทางแล้วล่ะนะ บางครั้งอ่ะการมาที่นี่ก็ได้สมบัติติดไม้ติดมืออยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ยังแหวนนั่นอีก เรารีบไปหาคนที่รู้จักโบราณสถานให้เขาแวะดูแหวนกันเถอะสมบัติชิ้นเนี้ยจะขายได้เท่าไหร่กันนะ โอ้ย artifact สี่ดาวอ่ะ ไม่มีดอกเลยหรอ ผมไม่ไหวแล้วนะ อุ้ย artifact ห้าดาวนี่นะ เราต้องดูหน่อยสิ artifact ห้าดาว ชิ้นที่สองของผม ผมได้โจมตี ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหรอ ความเสียหายถ้าเพิ่มก็น่า น่าสนใจอยู่นะ artifact ห้าดาวชิ้นนี้ แต่แบบ เมื่อกี้เล่นจนแบบ โอ้โห ไม่ไหวแล้วคือแบบ เกิน โกเลมมาแบบโคตรถึก ไหนดูสิ อ่า ซ้ายกับขวา คนนี้ล่ะ ไหน ไหนอะ อ๋อนี่เหรอ ผู้จัดการธนาคาร สวัสดี คุณมีอะไรให้เหรอ โอ้ เรื่องงานแล้วนะ ว่าแต่คุณมาหาฉันเนี่ย มีเรื่องอะไรกัน คุณทำอะไรอยู่ก็เพลิดเพลินกับทุกสิ่งในรียูอะนะ ในฐานะชาวโซเนฮายาเนี่ย ตอนแรกอะที่ถูกย้ายมารีวิวเพราะว่าธนาคารเหนือของฉันอะไม่ได้สนใจสมัคร เอ้ย ฉันน่ะไม่ได้สมัครใจหรอกนะ แต่หลังจากที่ได้เข้าใจอะไรมากขึ้นแล้ว ฉันก็ชอบที่นี่เข้าให้แล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลบรรยากาศที่นี่ ทั้งหมดก็เหมือนบ้านเกิดของฉันเลย เกี่ยวกับบ้านเกิดเมืองนอนเหรอ บ้านเกิดของฉันเนี่ย แต่ไหนแต่ไรแล้วก็ไม่เคยคึกคักมีชีวิตชีวาแบบรียุยเลยนะ และฉันก็ตกหลุมรักอาหารของรียุยเข้าให้แล้วล่ะ ทั้งความหลากหลายของอาหาร แล้วก็ยังมีสีสันความหอม แล้วก็รสชาติ แต่ละด้านเนี่ยมันไม่มีที่ติเลยนะ แต่จะพูดที่ถึงอย่างนั้นก็ยังไงก็ไม่มีทางทรยศท่านทีซอลิซ่าแห่งซานาฮายาหรอกนะ เอาไปที่ขายกับคนนี้หรอ ผมหาอีกคนไม่เจออ่ะ ผมขอดูคนนี้ก่อน สวัสดีมีเรื่องอะไรงั้นหรอ ช่วยคุณเนี่ยช่วยดูของโบราณชิ้นนี้หน่อยได้ไหม อ่าของโบราณเนี่ย คุณหามาถูกคนแล้วล่ะ ในอ่าวท่าเรือของรียุยเนี่ย ฉันให้ราคายุติธรรมที่สุดแล้วไหนเอามาดูซิ เอ่อ ทั้งหยกและตัวเรือต่างก็ใช้วัสดุชั้นยอด ถึงเวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ แต่มันก็ยังอยู่ในสภาพดีมากเลยนะ หายากจริงๆเลยนะเนี่ย แต่ว่าถ้อยคำที่สักไว้ว่า โลกต่างทุกข์ยาก ผู้คนต่างทุกข์ทรมานเนี่ย ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ ช่างเหอะคุณได้แหวนนี้มาจากไหนกันล่ะโบราณสถานอะนะ โบราณสถานนะหรอกล้าเข้าไปหาสมบัติที่นั่นแสดงว่าฝีมือคุณอะไม่เลวเลยนะ โบราณสถานแห่งนั้นอะรอบๆมีเสาทั้งเก้าต้น ตรงกลางแผ่นหินน่ะ มีหินวางอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นหรอกแต่มันจะได้ยินพวกพ่อค้าพูดถึงโบราณสถานนั้นอยู่บ่อยๆพวกเขาอะ บอกว่ามันดูยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ต้องมีสมบัติอยู่ข้างในแน่นอน บางครั้งผู้คนยังบอกอีกว่าเสาเหล่านี้ และโบราณสถานด้านในถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าบรรพบุรุษของลียุยเพื่อยุติสงคราม แต่ว่ามันคงเป็นตำนานแหละนะถ้าเกิดเสาหินเก้าต้นเนี่ยระงับสงครามได้จริงป่านนี้โลกคงสงบสุขไปนานแล้ว แต่ว่าตำนานนั้นน่ะจะจริงหรือเท็จแหวนวงนี้ก็ถูกพบในโบราณสถานแห่งนั้นมันก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับตำนานอยู่แล้ว ไม่เพียงแต่มีชื่อเท่านั้นคุณภาพของแหวนเนี่ยก็ไม่เลวเลยนะมันก็ต้องขายได้ราคาดีอยู่แล้ว วางใจเถอะฉันไม่ถามหรอกว่าคุณเข้าไปในนั้นได้ยังไงฉันแค่อยากทำธุรกิจเรื่องอื่นฉันไม่สนใจหรอกนะ สรุปว่าฉันให้แหวนวงเนี้ยราคาสองแสนโมราคุณว่าไงล่ะ ขอคิดดูก่อนนะ ราคาที่ฉันเสนอให้เนี่ยมันยุติธรรมที่สุดแล้วถ้าเกิดคุณมีปัญหาแล้วก็ลองไปเช็คราคากับร้านอื่นดูก็ได้ เอาสิอีกร้านหนึ่งผมหาไม่เจออ่ะ ทำไมอยู่ข้างใต้เหรอ นี่ไง อยู่ข้างใต้จริงด้วย นี่เธอทำอะไรอ่ะค่อยๆพูดหน่อยไม่เป็นหรือไง คุณช่วยดูของโบราณชิ้นนี้หน่อยได้ไหม ของโบราณเนี่ยเหรอฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้หรอกนะแต่มาดูก่อนก็ได้ แหวนวงนี้ไหนดูสิ หยกเนื้อดีโอ้โห หยกเนี่ยไม่เลวเลยนะ แค่หยกที่ประดับแหวนก็ขายได้ราคาดีแล้ว ตัวเรือน ข้างในมีคำว่าโลกต่างทุกข์ยากผู้คนต่างทุกข์ทรมานสลักไว้แหวนวงเนี้ยคุณได้มาจากไหนกัน ก็โบราณสถานนะนะ อืมน่าเสียดายจังด้านในมันก็คือจูยุนคารัส ถ้าแหวนวงเนี้ยได้มาจาก จูยุนคารัสจริงแล้วก็มันก็ต้องขายได้ราคาดีอย่างแน่นอน ถ้าเสียดายที่ถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วก็ราคามันจะตกลงไปไม่น้อยเลยนะแหวนวงเนี้ยคุณภาพไม่เลวเลยล่ะ ถ้าจะขายยังไงก็ขายให้คนที่อยากได้อยู่แล้ว เอางี้เอางี้ แหวนวงนี้ฉันให้ราคาหนึ่งแสนแปดโมล่ากับของแถมอีกนิดหน่อยคุณจะยอมขายฉันไหมล่ะ มีของแถมหรอเอาสิ เยี่ยมเด็ดขาดมากเงินอยู่นี่คุณก็รับไปสิ อ่าแหวนวงเนี้ยคือสมบัติที่แท้จริง โบราณสถานนั่นน่ะต้องมีสมบัติอย่างอื่นซ่อนอยู่แน่ๆเลย สงครามอะไรที่อุ้ย อาหารห้าอันเลยเหรอ อาหารห้าดาวขอดูก่อน ขอแสนอร่อยนะ น่าจะเป็น ปกติแน่เลยอ่ะ แต่ก็ ถือว่า สองหมื่นโมล่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แลกอาหาร ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ